สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบแปด นะครับได้เป็นสีเทาดำนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับผม มีใส่ล้อแม็กนะครับสีดำเท่ๆขอบ สิบห้า มาให้แล้วนะครับ มาดูด้านในครับตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับสีดำตัดแดงนะครับผม คันนี้เจ้าของเดิมใจดีนะครับมีติดตั้ง Amplifier นะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปล่าสุด ห้าหมื่นสี่พัน นะครับผมเช็คครั้งต่อไป หกหมื่นสี่พัน ตอนนี้รถวิ่งอยู่มา ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมถือว่าวิ่งน้อยนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเท่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวแบบจัดเต็มให้ใครสนใจแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้ผมมีรถนะครับอีโคคาร์และการประหยัดนะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Suzuki Ciaz นะครับ หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมและพิเศษนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์วิ่งน้อยด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะครับใจดีนะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับแต่งเท่ๆนะครับสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับตัวชุดไฟหน้านะครับจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆนะครับผมอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับสเกิร์ตให้รอบคันนะครับของสปอร์ตี้นะครับผมเจ้าของเดิมนะครับเป็นคนนะครับชอบแต่งนะครับคันนี้ก็มีการตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับตัวล้อนะครับนี่อย่างที่บอกไปนะครับได้แม็กแต่งนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้าสีดำนะครับผมส่วนยางนะครับเท่าที่ผมเช็คดูแล้วนะครับสภาพดอกยางนะครับถือว่านะครับค่อนข้างจะไปแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยแล้วกันนะครับผม คันนี้ก็มีการ มีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านแก้มข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตนะครับอย่างที่บอกนะครับตกแต่งมารอบคันเลยนะครับผมไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับเจ้าของเดิมใจดีนะครับแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวกระจกมองข้างของเขานะครับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมี ฟิล์มนะครับผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันสาดนะครับติดตั้งให้พร้อมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับตัวมือจับประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีตัวเบ้ารองกันรอยให้เรียบร้อยแล้วครับผมเจ้าของเดิมจัดเต็มให้เรียบร้อยนะครับนี่มาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับตัดกับสีแดงทรงสปอร์ตนะครับผมดูเท่ๆนะครับผมเบาะตึงๆแน่นๆนะครับนั่งนะครับสบายๆนะครับทรงสปอร์ตนะครับผม สำหรับตัวกุญแจนะครับก็จะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะครับผม ไฟสูงต่ำนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับคันนี้นะครับผมมีการติดตั้งนะครับตัวแอมนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งแอมให้เรียบร้อยนะครับตัวแอมก็สามารถเปิดปิดที่ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับสีแดงนะครับไม่ใช่ปุ่มตัว อ่าทวงโทโบอะไรนะครับเป็นปุ่มแอมนะครับนี่ พอติดแล้ว นะครับแสงสีน้ำเงินก็จะปรากฏนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องเสียงนะครับยังเป็นเครื่องเสียงเดิมจากทางโรงงานนะครับก็เชื่อมต่อพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัว ซี ดี นะครับผมแอร์เป็นแบบอนาล็อกเหมือนมูหมุนมือนะครับแบบปกติง่ายๆเลยนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับมีที่วางแก้วด้านในนะครับสองจุดนะครับแต่ว่าอาจจะวางได้เฉพาะแก้วเล็กๆนะครับผม คันนี้ก็เจ้าของเดิมนะครับตกแต่งเครื่องเสียงลำโพงลำโพงนะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับภายในของเขานะครับก็จะได้เป็นแบบสีดำนะครับนะก็จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับผมนี่สีดำนะครับเท่ๆเลยนะครับเลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับณวันที่ถ่ายนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ ถือว่าเจ้าของเดิมนะครับค่อนข้างดูแลดีคันนี้เป็นรถอ่ารถบ้านมือเดียวนะครับผมเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเมื่อประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน โลที่แล้วนะครับครั้งต่อไปก็เปลี่ยนอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะครับ นี่เปลี่ยนที่ หกหมื่นสี่พัน ก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวยังไง อ่าก่อนปล่อยรถนะครับก็เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยไปนับตามรอบอีกทีหนึ่งนะครับที่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลอีกทีหนึ่งนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถนะครับผมซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมนะครับ หัวน็อตตรงประตูแล้วก็แผ่นเพจตัวรถนะครับนี่นะครับแผ่นเพจตัวรถ นะครับแนบสนิทนะครับไม่มี รอยพวกละอองสีพ่นทับนะครับ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไมค์กอไมค์มาแน่นอนนะครับด้วยมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรถทุกคันเราการันตีนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักมานะครับ เบาะของฝั่งผู้โดยสารนะครับตอนหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายนะครับทรงสปอร์ตนะครับ มีตรงนี้นะครับสามารถดึงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนแล้วก็วางแก้วได้สองใบนะครับนี่นะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับมี พรมนะครับผมนะจากเจ้าของเดิมนะครับจัดเต็มให้แล้วนะครับคันนี้จัดเต็มให้แล้วนะครับคันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสามารถผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ ห้าพัน บาทได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับซื้อคนเดียวจบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไฟเบรกนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับโลโก้ทุกอย่างมาครบนะครับผมนี่นะครับชุดแต่ง sporty นะครับเจ้าของเดิมนะครับทำการตกแต่งให้นะครับสวยๆนะครับด้านหลัง นะครับมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับผมก็เป็นสีแดงแล้วก็ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับค่อนข้างจะดูสปอร์ตนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะได้เป็นเสาอากาศแบบ shark fin ไปนะครับแบบครีบฉลามนะครับก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับนี่ ส่วนตัวกล้องมองหลังนะครับ เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาแต่ว่าเขาถอดออกไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมติดกล้องหน้าหลังให้ใหม่เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาหาผมนะครับ ผมบอยเพชรยนต์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมแถมกล้องหน้ากล้องหลังให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ติดต่อเข้ามาซื้อรถกับผมนะครับ ผมหรือว่าถ้ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ทักมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ การออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผมนะมีบริการไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ผมแล้วก็ถ้าไม่สะดวกมารับรถอีกนะครับ ก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้อีกถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับรายละเอียดนะครับที่อ่าที่เก็บสัมภาระกันนะครับสำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับ สามารถเปิดเปิดได้ที่ปุ่มนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เปิดนะครับฝาท้ายนะครับ หรือว่าจะใช้กุญแจเปิดนะครับ นี่ มาดูกันนะครับผม ที่เก็บสัมภาระนะครับ ถือว่า ไม่แคบนะครับ กับเจ้าตัว Eco Car นะครับ ถือว่าไม่แคบนะครับ กระเป๋าเดินทางสองใบก็เก็บได้เก็บได้อยู่นะครับ สบายๆเลยนะครับ อ่ะมาดูล้อยางอะไหล่อ่ะคันนี้อ่าไม่มีล้อยางอะไหล่นะครับ เพราะว่าอันนี้จะได้เป็นตัวชุดปะยางนะครับผมก็สเปคเดิมจากทางโรงงานของเขาจะได้เป็นสเปคเป็นชุดปะยางอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรถ Eco Car ครับ เป็นพวกยาริสหรือว่าอ่าเซียสพวกเนี้ยตัว ยางอะไหล่จะมักจะไม่ได้ติดมาละจะให้เป็นตัวชุดปะยางมาแทนนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับผม มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ รอยซีลฝั่งนี้นะครับ ซีลเดิมๆนะครับผมนะไม่มีรอยคราบละอองสีหรือว่าการตัดต่อใดๆนะครับ นี่รอยซีลพวกนี้ยังอยู่นะครับผม นะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับรถคันนี้ก็ไม่มีชนหนักนะครับ มาจากด้านท้ายแน่นอนนะครับ ผมการันตีนะครับซีลเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับผม นะครับ ในส่วนของหัวน็อตตรงฝาฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ก็ไม่เคยโดนถอดโดนขยับนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับผมคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับ กับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานสักคันนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับ ผ่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับ หรือว่า ห้าพัน ปลายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผม มาเดี๋ยวมารับชมนะครับรายละเอียดโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อ่ะฝั่งนี้โครงสร้างแผ่นเพจตัวรถนะครับ นี่อยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม หัวน็อตฝั่งนี้ไม่เคยไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ไม่มีถอดมาซ่อมแซมใดๆนะครับ แล้วก็ซอกหรือประตูฝั่งนี้นะครับ พวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับผมนะ อันนี้ก็ ในมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับวางใจได้เลยนะครับผมนะ ของเราคัดรถเกรด A มาให้แล้วนะครับผมนะ มาซื้อรถเพชรยนต์สบายใจได้นะครับ ได้รถคุณภาพเกรด A นะครับของเราคัดรถมือสองเกรด A เท่านั้นนะครับ ที่มาจำหน่ายที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับ เป็นเครื่องน้ำมันล้วนนะครับผมภายในห้องเครื่องคันนี้ของเราก็มีการปรับสภาพล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆสะอาดแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ได้รถที่ปรับสภาพไปแล้วของเราไม่ได้ขายรถสภาพดิบๆไปนะครับ ของเรามีการปรับสภาพให้แล้วนะครับ นะครับสำหรับตัวจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ ก็อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ผมมาดูโครงสร้างนะครับ ตรงเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์แล้วก็รอยซีลตัวรถนะครับ อันนี้รอยซีลเดิมๆของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องเหมือนกันนะครับน็อตนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดมาซ่อมแซมใดๆนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ น็อตฝั่งนี้ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับ ด้านแก้มด้านในนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ ผมตรงเบ้าโช้คนะครับ รอยซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับของตัว Ciaz นะครับ จะติดอยู่ที่ตัวโช้คตรงนี้นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูในส่วนของตัวคานนะครับ ตัวคานตรงนี้ของ Ciaz เนี่ยเขาเขาจะปิดตัวคานไว้นะครับ ก็คือจะมีการครอบฝาคานไว้ แต่มาสังเกตกันที่ตัวน็อตนะครับ สังเกตตัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ ผม น็อตเดิมๆนะครับ ไม่เคยถูกรอยประแจนะครับ มางัดแงะนะครับ ผมเนี่ยครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยถูกถอดถูกขันนะครับ คันนี้นะครับอ่าสวยๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครหารถอีโคคาร์ราคาประหยัดนะครับ ข้างในนะครับ ลองนั่งดูแล้วถือว่าไม่แคบนะครับ ผมผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ พื้นที่ legroom ก็ถือว่ายังค่อนข้างเหลือๆนะครับผมนะสนใจคันนี้นะครับ กับตัว Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ